เดี๋ยวปีหน้าเราโตมแล้วปีนี้
เหลืองเลยทุกคน
ครับ ผมจะแห้งครับ
เนี่ยเราให้กันเนี่ยพ่อบุ๋มให้ขึ้น
คือเนื้อมันเหนียวเหนียวแห้งๆหนุบหนุบทุเรียนอะไรครับ
หมอนทองครับ
อืม
ลูกเบา
เอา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 เนื้อไปอย่างเดียวลูกเออเนื้อไปอย่างเดียว
รับรองว่าว่าเราไม่เอาเปรียบผู้บริโภค
อืม
เอาเนื้อออกมา
ต้องหาลอยเราไม่ลอยเราก็เราก็ไม่ยอมนะเราไม่เราไม่ตัด
ดึง ดึงออกมา
อืม
ให้แกจัด
ดึงแรงเลย
เก้าสิบขึ้นครับ
อ่า
สวัสดีครับผมนัท King Street Food นะครับทุกคนตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่ป่าละอูนะครับ ตอนนี้อยู่ในสวนทุเรียนนะครับ ตอนนี้ทุเรียนเยอะมากๆในสวนนะมาดูโอ้โหดูต้นนี้นะลูกแบบ โอ้โหลูกโคตรเยอะอะ เป็นพี่เจ้าของสวนนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ พี่ต้นสาวกับต้นต้นธรรมดาต่างกันยังไงพี่
ต้นสาวนี่มันแปดปีค่ะ
อ๋อแปดปีเอาต้องถามก่อนลืมเลยสวนชื่อว่าอะไรครับ
สวนครีมเค้กปาละอูค่ะ
อยู่ อ๋ออยู่ป่าละอูนะครับ
ใช่ค่ะอ๋อมันจะสมบูรณ์ฝ่าต้นอายุสิบสิบห้าหรือยี่สิบปีอะค่ะ
อื
ต้นมันจะสมบูรณ์แล้วเขาจะติดอย่างนี้ค่ะ
ม ติดดีใช่ไหมครับพี่
ติดดีค่ะ
ทุเรียนต้องถามก่อนเนี่ยเยอะๆอย่างเงี้ยเนี่ยทุเรียนนี้เป็นทุเรียนพันธุ์อะไรพี่ตัวนี้
หมอนทองค่ะ
หมอนทอง
ใช่ค่ะ ที่บ้านที่สวนเน้นหมอนทองค่ะ
อืม
แต่ก็มีลายสายพันธุ์นะคะ ก้านยาว นกหยิบ หลงลิน มุนซังคิง แล้วก็พวงมณีชะนีค่ะ
อืม
มีลายสายพันธุ์ค่ะ แต่ว่าปลูกไม่มาก แต่ที่สวนเน้น
ครับ
หมอนทองค่ะ
อืมอันนี้เดี๋ยวพี่พาเราเดินไปดูตรงที่เขาตัดกันใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคไปครับ
ค่ะ
เนี่ยเบาทุเรียน รู้เลยว่าตัดแก่พอทุเรียนเบา
เบา ลูกไอ้เกไหวเห็นช่างลูกตามโลลูกเกโอ้โหพ่อไม่เบาจริงก็พ่อตัดเก
เบามาก
พ่อมีตัดมีอะไรเนี่ย
อันนี้ที่ตัดลงมานะครับ ก็ ตัดแก่เลยใช่ไหมครับ
เกครับ น้ำมัน
ผักกินกันในสวนเลย ชิมดูว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นหมอนทองใช่ไหมครับ
หมอนทองครับ ฮะ อ่ามีกระสอบกระสอบมาแล้ว
ไม่
ผมอยู่ที่บ้านไม่ได้
อืม
น้ำที่ลอง
โอ้เป็นเนื้อนี้เลยครับ
สุกต้น แค่
สุกคาต้น
สุขาต้นสุขาปิ้ง
อืม
อ่ะ
ของสวนตัวจริงใช่ไหมครับ
ครับครับ
อันนี้ชื่อสวนอะไรนะครับ ขออีกรอบหนึ่งครับ
ส่วนครีมเค้กครับ
สวนครีมเค้กป่าละอู
ส่วน ส่วนครีมเค้กปลาละอู
โอเคที่ที่สวนปลูกส่วนมากเน้นเป็นทุเรียนอะไรครับ
หมอนทองครับ
อืม
ลูกเบา
เอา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 เนื้อไปอย่างเดียวลูกเออเนื้อไปอย่างเดียว
รับรองว่าว่าเราไม่เอาเปรียบผู้บริโภค
อืม
เอาเนื้อออกมา
ต้องหาลอยเราไม่ลอยเราก็เราก็ไม่ยอมนะเราไม่เราไม่ตัด
ดึง ดึงออกมา
อืม
ให้แกจัด
ดึงแรงเลย
เก้าสิบขึ้นครับ
อ่า
อื
เก้าสิบเก้าห้าเปอร์เซ็นต์
ม โอ้น่ากินจริงๆครับ
มาเร็ว อ่า
ถ้าตัดไม่แกจัดมันไม่อร่อย
แหละ
อืม
ถือว่าเราเอาคุณภาพอ่ะเพราะเราเราใช้ไอ้พวกปุ๋ยอินทรีย์
อ๋อ อ่าครับ
ไม่ใช่ใช้ไอ้พวกไอ้เคมีนะ
เนื้อกำลังกิน
อืม
ผสมอาผสมกัน
ดึงเลยดึงเลย
แต่ว่าเราก็เคยว่าเราก็
ต้องให้ลูกค้าติดใจ
ตัดไม่ปล่อยเลยเป่าไว้ยังไม่ไปเลย
อืมโอเค
ลูกค้าราคาไม่เคียงหรอกแต่ว่าขอให้รสชาติจัดให้อร่อย
ครับ อืม กินกันในสวนเลยครับทุกคน
เพราะนี่มันสุกสุกต้นนะนะตอนนี้หน้าฝนลองท่า
ใหม่ๆ หอม
ใช่
หน้าฝนที่
อร่อย
ลองท่าหน้าฝนเนื้อแห้งนี่หน้าแล้งไม่ต้องพูดถึง
อร่อยหวานเนียน
เห็นไหม
ใช่ครับผมเยอะแห้งครับ
พี่เขายังอยู่บนต้นอยู่เลย
เนี่ยเราให้กันเนี่ยพ่อบุ๋มให้พึ่ง
คือเนื้อมันเหนียวเหนียวแห้งๆหนุบหนุบ
ใช่
มันละมุน
โอ้โหแต่บอกให้กินแค่ ผู้เดียวนะ
ก็หนึ่งภู
อืม
แต่แค่หลายเม็ด
อร่อยจริง อูหนามแหลมอร่อยจริง